เหรียญ5 บาทหายากราคารับซื้อสูงสุดถึง 10,000 บาท จะมีข้อมูลอย่างไร เดี๋ยวมารับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ
สนใจติดต่อทาง Facebook หรือทางไลน์ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพระเครื่องกันก่อนนะครับ เริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้เนี่ยจะเป็นเหรียญของ หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ ก็เหรียญนี้เนี่ยเลี่ยมกรอบมาให้เสร็จสรรพเลยนะครับ ใครที่สนใจบูชาก็ติดต่อช่องเรามานะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปใส่สร้อยแล้วก็คล้องคอได้เลยนะครับ ก็ เลี่ยมกรอบสวยๆมาให้แบบนี้แล้วนะครับ พระเครื่องหลวงปู่ทิมเนี่ยก็มีพุทธคุณที่เรียกว่า รอบด้านนะครับ ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทั้งเรียกทรัพย์ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะครับทำการสิ่งใดเนี่ยก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยมีเมตตากับลูกศิษย์เหลือเกินนะครับ ท่านชอบช่วยเหลือลูกศิษย์อยู่แล้วนะ ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อมานะครับ ไม่ควรพลาด มาเหรียญที่2นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปของหลวงพ่อนั่งสมาธิ นะครับ ก็ด้านบนเนี่ยจะลงยาสีแดง สวยๆแบบนี้เลย นะครับ อิสวาสุนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะลงยาสีขาวนะครับ มีลวดลายที่สวยงามนะครับ อันนี้เป็นขอบซ้ายสวยครับ ขอบขวาก็ยังสวยงามนะครับ หลวงปู่พันธ์ฐานกะโลนะครับ อายุ115 ปี วัดอะไรเนี่ย วัดโพชัยมงคล อำเภอ นาหามเหรอ จังหวัด นครพนม นะครับ ปี 2562 ก็ท่านใดสนใจบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ก็เหรียญสวยหายากราคาดี มาต่อกันองค์ที่3นะครับ ก็เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์ทรงเตารีดอยู่แล้ว ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นขอบด้านซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นขอบด้านขวา แล้วก็ จะเป็นอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับ ก็น่าจะเป็นพระคาถานะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ใครที่ได้บูชาหลวงปู่ทวดเนี่ยมักจะข้อ1นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย ข้อ2ทำมาหากินเนี่ยร่ำรวยเงินทอง ค้าขายก็ดี มีโชคมีลาภนะครับ ข้อ3คือมักจะไม่ตายโหงนะครับ มักจะแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุที่ร้ายแรงทั้งปวง ใครที่ศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธคุณของหลวงปู่ทวดเนี่ย หลวงปู่ทวดเนี่ยควรที่จะบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ มาต่อกันองค์ที่4นะครับองค์นี้นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเทวดาเทพทันใจนะครับ ถือสามงามอยู่นะครับก็ด้านล่างเป็นตาไก่ไก่เนี่ยหมายถึงความขยันในการทำมาหากินคุ้ยเขี่ยหาอาหาร ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดี ขอบซ้ายนะครับก็จะมีรอยตัดแบบนี้ก็ถือว่าสวยคมชัดนะ ขอบขวานะครับก็มีรอยตัดสวยคมชัดเหมือนกันเห็นไหมเพื่อนๆ คือเหรียญเนี่ยออกแบบมาดีนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีอักขระเลขยันต์อ่านว่านะชาลีตินะครับคุ้มครองปลอดภัยมั่งมีสีสุขปี59ด้วย59เนี่ยเป็นเลขมงคลสูงสุดนะครับเทวดาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษานะครับใครได้บูชามักจะมีแต่ร่ำรวยนะครับ ก็ใครสนใจบูชาก็บอกผมเข้ามาได้เลย มาต่อองค์ที่5นะครับ องค์นี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อเนี่ยนั่งสมาธิอยู่อย่างสงบนะครับด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะ ให้ดู ขอบด้านซ้ายนะครับเรียบสวยงามนะครับ ขอบขวาก็เช่นเดียวกัน ด้านหลัง นะครับ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังสร้างบารมีนะครับหลวงพ่อสุรศักดิ์นะครับวัดประดู่ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็เพื่อนๆท่านใดที่ศรัทธาหลวงพ่อนะครับอยากบูชาเหรียญของหลวงพ่อ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับราคากันเองไม่แพงอย่างแน่นอนสามารถพูดคุยกับผมได้โดยตรงเลยครับ มาต่อกันเหรียญที่6นะครับเหรียญนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหรียญของ หลวงพ่อเงินนะครับให้ดู ด้านซ้ายนะครับก็ขอบจะเรียบสวย ด้านขวา นะครับ ก็รู้สึกจะเป็นเหรียญสร้างย้อนยุคนะครับให้ดู นี่เห็นไหม มูลนิธิหลวงพ่อเงินอุปถัมภ์นะครับ123 ปีชาติกาลหลวงพ่อเงิน นะครับปี 2556 ก็คิดว่าเป็นเหรียญสร้างย้อนยุคแหละนะครับเผื่อบางคนจะเม้นว่าไม่ใช่นะครับคือจริงๆเนี่ยเป็นเหรียญสร้างย้อนยุคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสร้างคล้ายๆกับรุ่นแรกรุ่นยอดนิยมนะครับเพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นคนสร้างเขาจะรู้อยู่แล้วว่าคนชอบเหรียญรุ่นแรกกันนะครับแต่บางคนเก็บไม่ทันเพราะราคาแรงแล้วนะครับก็อันนี้ก็เป็นเหรียญสร้างย้อนยุคก็ใครสนใจก็ทักมานะ มาต่อที่เหรียญนี้นะครับ หลวงปู่เหมือนนะครับด้านหน้าจะเป็นรูปของหลวงปู่นะด้านบนก็จะเป็นธรรมจักรนะครับแล้วก็มังกรคู่2ด้านนะครับมังกรเนี่ยหมายถึงความรุ่งเรืองความร่ำรวยความเป็นสิริมงคลทุกประเภททุกประการนะครับก็มังกรเป็นความเชื่อของชาวจีนโบราณ ใครได้บูชาเนี่ยมักจะมีเดชมีอำนาจมีเงินทองนะครับ ขอบซ้ายก็เรียบสวยครับ ขอบขวาก็เรียบสวย ด้านหลังลงด้วยยันนะโมพุทธายะนะครับ ก็สวยงามมากๆนะครับ เหรียญนี้ก็มีเหรียญเดียวนะครับ ใครที่พลาดเหรียญนี้แล้ว ผมบอกคำเดียวว่าคุณพลาดเลยนะครับ ห้ามพลาดเหรียญหลวงปู่เหมือนเนี่ยสวยเทพดูดีนะครับ ก็ใครอยากบูชาเหรียญหลวงปู่เหมือนทักมาเลยด่วนๆ องค์นี้นะครับ หลวงพ่อคล้ายนะครับอ่ะให้ดูด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อคล้ายเหมือนพนมมืออยู่นะครับ แล้วก็มีดอกบัวอยู่ด้านล่างนะครับ อ่ะให้ดูด้านซ้าย ด้านซ้ายก็จะเรียบนะครับอ่ะเป็นขอบมีรอยตัดนะครับ ด้านขวาก็เหมือนกัน แล้วมาดูด้านหลังนะครับ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภุมเทวาคมามิหัง เป็นคาถาที่ดีมากๆนะครับ เอาไว้สวดเวลาไปไหนมาไหน คุณจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากศัตรูหมู่มารภัยพิบัติและสิ่งร้ายๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เหรียญสวยมากๆนะครับ น่าจะเป็นเหรียญสร้างย้อนยุคนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปเนาะว่าเหรียญสร้างย้อนยุคเนี่ยคือผู้สร้างเนี่ยเขามีความรู้นะครับว่าคนส่วนใหญ่ต้องการรุ่นหนึ่งแต่ไม่ทันหรือราคาแพงไปแล้วนะครับ ก็เลยมาทำเหรียญสร้างย้อนยุคนะ ก็ใครอยากบูชาก็ไม่ควรพลาด เหรียญ5 บาทนะครับที่หายากนะครับ ราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่หลักหมื่นจะมีข้อมูลยังไง ต้องดูตรงไหน เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทนะครับ สมัยรัชกาลที่ 9 เนี่ยปีหายากหลักๆ จะมีอยู่ 2 ปีนะครับ ปีแรกนะครับคือปี 2546 นะครับ ใครที่มีปี 2546 เนี่ยราคาจะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆ ถึงหลักร้อยกลางๆนะครับ แต่ถ้าใครมีอีกปีหนึ่งนะครับเป็นปี 2540 นะครับ สภาพสวยๆ ไม่ผ่านการใช้งานวิ้งวิ้งวับวับไม่มีรอยตำหนิใดๆเนี่ยราคาสูงสุดอยู่ที่เหรียญละ 10,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญปี 2540 นะ แต่ต้องแท้สวยไม่มีตำหนินะครับ ก็ทุกอย่างราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสภาพของของด้วย อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะ